สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสินค้านะครับที่ผมเพิ่งสั่งซื้อมาจาก ลาซาด้า เป็นรีวิวแกะกล่องนะครับ ก็แพ็คมาอย่างดีนะครับ เป็นสินค้าอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ นี่ ครับ นี่ก็ใส่กล่องมาอย่างดีนะครับ แพ็คกล่องมาอย่างดี เนี่ยครับ เป็นตัวไส้กรองอากาศ ของรถยนต์ โตโยต้า vios นะครับสำหรับท่านใดที่ใช้รถยนต์ โตโยต้า vios นะครับ รุ่นปี ของผมเป็นรุ่นปี 2005 นะครับ 2003 ถึง 2005 นี่ก็สามารถใช้ด้วยกันได้นะครับ เป็น vios โฉมแรกนะครับ รุ่นแรก ก็แพ็คมาอย่างดีนะครับ เนี่ยก็ท่านใดที่ ไม่ได้เปลี่ยนมานานแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะซื้อมาเปลี่ยนได้เองนะครับ ซึ่งก็วิธีการเปลี่ยนก็ สามารถทำได้ด้วยตนเองครับไม่ยากครับ เดี๋ยวผมจะ ไปรีวิวการเปลี่ยนตัวใส้กรองอากาศของรถยนต์ โตโยต้า vios นะครับ อันนี้ เป็นตัว กรองแอร์นะครับ ของรถยนต์ โตโยต้า vios เป็นไส้กรองแอร์นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้เปลี่ยนมานานแล้ว ผมก็ซื้อมาเปลี่ยนท่านใดที่ใช้รถมานานแล้วนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนผมก็แนะนำนะครับ ราคา แต่ละต่อชิ้นนี่ ไม่ถึงร้อยนะครับนะ หลักสิบผมก็จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับ แต่2ชิ้นรวมกันแล้วก็ รวมค่าขนส่งแล้วก็100 กว่าบาทนะครับ อันนี้ก็จะใส่ได้พอดีนะครับ ตรงรุ่น ของ โตโยต้า vios รุ่นปีโฉมแรกเอาเป็นว่าโฉมแรกแล้วกันนะครับ ก็จะใส่ได้พอดีนะครับ วิธีเปลี่ยนก็เดี๋ยวผมจะมารีวิววิธีการเปลี่ยนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะสั่งซื้อนะครับ ผมก็จะ แปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ สั่งซื้อมาจาก ลาซาด้า ท่านใดที่สนใจก็สามารถที่สั่งซื้อได้นะครับ ผ่านลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ